สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่มิตซูรีพับลิกนะครับ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งมิตซูมอกรุงเทพนะครับ ที่ตั้งของโชว์รูมเนี่ยอยู่เลยมอกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตนะครับ เลยมอกรุงเทพมาหน่อยนึงจะเจอสนามกอล์ฟไพเฮิร์ตนะครับ สังเกตซ้ายมือมีป้ายมิตซูใหญ่ๆเลย โชว์รูมใหญ่มากนะครับ อยู่ริมถนนนะครับ
ครับ
หรือง่ายๆอยู่ตรงข้ามเซียงกงนะครับ เซียงกงตรงนี้เขาเรียกว่าเซียงกงรังสิต ตรงนี้มีครบวงจรเลยนะครับ ทั้งโชว์รูมขายรถมือหนึ่งแล้วก็เป็นโชว์รูมมือสองสำหรับรถที่เอามา
อ่า
trade นะครับมีศูนย์บริการทั้งซ่อมชนหนักชนเบา
ครับ
ตัวถังสีประกันทุกประกันรับหมดศูนย์บริการ service ทั่วไป มาที่นี่จบที่เดียว และที่สำคัญที่นี่เป็น Auto Life PHEV นะครับ dealer เป็น Auto Life dealer เลยสำหรับรถ Outlander PHEV นะครับ
ยังไงครับพี่ยังไงครับยังไงครับ
ข้อแตกต่างของตรงนี้คือมีจุดบริการให้ชาร์จไฟฟรีสำหรับ Outlander PHEV นะครับ หรือง่ายๆก็คือเป็นจุดที่มีจุดชาร์จไฟสำหรับรถ PHEV Outlander ก็สามารถเข้ามาได้ชาร์จฟรีนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ฟรีด้วย ว้าว
ฟรีเลยฟรีเลยตรงนี้นะครับ
ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น แถมยังมีห้องรับรองไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่ากาแฟ
ลอง
แล้วก็ขนมทานเล่นนะครับขณะที่เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับข้างหลังก็จะเป็นจุดจอด
ครับ
PHEV นะครับ
แล้วก็ยังมีด้วยมีที่นั่งเล่นของเด็กด้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ
อ๋อมีโซนของเด็ก kids zone kids zone ก็เผื่อมากับลูกๆหลานๆนะครับ
โซนเด็ก ครับ ครับผมแล้วซื้อที่อื่นเนี่ยมาชาร์จได้ไหมครับพี่
หมายถึง Outlander ใช่ไหม
ใช่ดิครับพี่
ซื้อจากโชว์รูมอื่น
ใช่ครับ
อ๋อได้ครับ ตรงนี้เราถามแล้วนะครับ ทางพี่ปูผู้จัดการสาขาโชว์รูมรีพับลิกตรงนี้นะครับก็บอกว่ามาเลยไม่ว่า
อืม ครับ โหดีเลย
ใช่ไม่ว่าลูกค้ามิตซู Outlander นะครับจะออกที่ไหนหรือจะอะไรก็แล้วแต่นะครับจุดชาร์จตรงนี้บริการฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ ครับ โอ้โหสุดยอด ดีเลยฮะ
แล้วก็จุดรับรองเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นน้ำกาแฟนะครับหรือว่าจะเป็นส่วนของทานเล่นบริการฟรีเลยด้านในเข้าไปนั่งรอได้ขณะชาร์จไฟนะครับ
ครับ สุดยอดเรียนเชิญ
ก็ต้องบอกว่าเรียนเชิญนะครับลองดูที่จอดสะดวกสบายมากติดริมถนนใหญ่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นรอยต่อระหว่างกรุงเทพ
อยุธยา
ออกไปอยุธยาสระบุรี
สระบุรีสายเอเชียสายเหนือได้หมดเลย
ได้หมดเลยได้หมดเลยใครแบตอ่อนอยากจะชาร์จแบตมาได้เลยตรงนี้ที่จอดสะดวกสบายมาก
ครับ ครับผม หรือว่ามาชาร์จทิ้งไว้ไปตีกอล์ฟได้หมด
ได้หมดชาร์จทิ้งไว้ตีกอล์ฟชาร์จทิ้งไว้เดินไปช้อปปิ้งฝั่งนู้นตรงนี้ครับจุดจอด EV Charging Point ตรงนี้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 
วิธีการชาร์จทำไงครับพี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตรงนี้คือที่ชาร์จแต่เราไม่รู้ที่ชาร์จนะตัวนี้ก็จะเป็นหัวถ้าผมจำไม่ผิดหัวอะไรนะหัวอะไร 11นะ
ก็ถอด หัวชาร์จใช่ไหมพี่
เขาเรียกว่าหัวอะไร Type 1อ่ะเป็นหัวของมิตซูเขาเองอ่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็ไม่ได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ตัวนี้เป็นหัวของเขาเองมั้งสมมติจะผิด
เออโอเค
ตรงนี้ก็เป็นจุดชาร์จตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ
ทุย ครับ
EV Charging Point
ครับผม
นี้เราจะมาดู Mitsubishi Ralliart Edition นะครับ ปี
ครับผม
2022 วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่ก้อง
วันนี้เราจะมาดู Mitsubishi Triton 4 ประตู Ralliart ครับผมแล้วก็จะมี
1 2
Pajero Ralliart ครับผม
Pajero Sport Ralliart
ใช่ครับ
ก็ไปดูกันนะครับว่าตัว Ralliart Edition เนี่ยมีอะไรแตกต่างจากตัว Standard นะครับ ทั้ง Triton 4 ประตูและ Pajero 4 ประตู
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันเพราะมันแตกต่างและน่าใช้ขนาดไหนนะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็ Ralliart นี่คือเป็น Ralliart แท้ๆจากญี่ปุ่นเลยนะ
ถูกเป็น Ralliart จาก Mitsubishi Motor ทำออกมาใช่ไหม
ครับ ใช่ครับไม่ใช่สติกเกอร์แบบตามไหนนะสำเพ็งนะ
ก็มีหลากหลายมีหลากหลายสติ๊กเกอร์มีหลากหลาย
ตามนู้นตามนี้นะครับ
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันย่อ
อันนี้คือของแท้ครับผมป่ะ ตามมา
ที่เราเห็นด้านหลังนี้นะครับเป็นส่วนของรับรองลูกค้า
ฮะ ถูก
นะครับก็จะเห็นมีเก้าอี้เยอะมากนะครับแล้วก็นู่นมีชิงช้าสำหรับเด็กๆมีที่เล่นสำหรับเด็กๆนะครับ
กว้างมาก ครับ ถือว่าเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าให้ความสำคัญกับลูกค้าเนาะ
ถูกก็
เพราะว่าปกติบางทีก็ไม่มีนะ
อย่างน้อยเนี่ยชาร์จไฟเนี่ยจะได้มีมานั่งแบบข้างในก็เย็นมีพัดลมและที่สำคัญด้านหลังครับของว่างมีหมดเลย
ครับ จัดเต็มนะจัดเต็มนะ
จัดเต็ม ผมดูอยู่อันนี้เขาเขียนว่าขนมของว่างคุกกี้มาม่า
กินอะไรดีกินอะไรดี บริการตัวเอง
บริการตัวเอง
บริการตัวเองนี่คือยังไง
เดี๋ยวก่อนหามาม่าก่อนตอนนี้
นี่แหละก็
นี่ก็ดูนะครับ
มีขนมที่อบอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าครบ
ผมว่าครบนะแค่นี้ก็พอแล้วแหละถ้าอยากจะกินถึงขั้นกะเพราหรือว่าอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ สั่งเถอะ
สั่งเถอะ อันนี้ก็จะมีครับส่วนของเครื่องดื่มนะครับน้ำเปล่าแช่เย็นแล้วก็กาแฟทางนั้นก็ถือว่ามาแล้วครบครัน
ของ ครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันหน้า Pajero Sport Ralliart Edition เดี๋ยวเราจะไปดูสเปคดูข้อมูลคร่าวๆนะครับคร่าวๆหรือแบบละเอียดดีละเอียด
ต้องถามพี่เขาต้องถามพี่เขาเอา
ใช่จากคร่าวหรือจะละเอียดเดี๋ยวถามกับพี่หนึ่งเขาเดี๋ยวเราคุยกับพี่หนึ่งกัน
ใช่ครับ ผู้สาการขายพี่หนุ่มครับผม
ครับสวัสดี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 
ใช่เราไปคุยพี่หนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ ถามเลยครับพี่หนึ่ง Pajero Sport คันนี้ตัว
ครับ
Ralliart Edition มันมีอะไรที่มันแตกต่างจากตัว Pajero Sport ทั่วไปยังไงบ้าง
อย่างแรกก่อนเลยก็นึกถึงมิตซูนะพี่เนาะคือเราจะเด่นในเรื่องของตัว Ralliart เป็นชุดแต่งแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งที่ Ralliart ของมิตซูเนี่ยเราจะมีชื่อเสียงอยู่คราวนี้เราก็มาเพิ่มเติมจากรุ่นเดิมตัวนี้จริงๆพื้นฐานมันคือตัว GT Plus เอามาแต่งให้กับลูกค้าเป็นตัว Ralliart ราคารถอยู่ที่ 1,365,000 บาทจะมี 2 สีจะมีสีขาวสีดำคันนี้ที่โชว์เป็นสีขาวก็เพิ่มอีก
สีขาวสีดำ
20,000 บาทจะได้ขามุกหลังคาดำด้วยนะครับอย่างแรกเลยด้านหน้าเราเพิ่มเติมก็คือตัวโลโก้อันนี้ก็คือติดตั้งจากโรงงานเลยเป็นตัว Pajero Sport ซึ่งตัวเดิมๆเนี่ยมันจะไม่มีตัวโลโก้ตัวนี้เราติดเพิ่มเติมให้เป็นชุดแต่งไฟตัวนี้ก็จะรมดำให้
มันจะเหมือนกับตัวไอ Elite Edition ไหมพี่
ใช่ครับคล้ายๆกัน
มันคือตัวเดียวกันไหมตัวนี้
ใช่ครับคือ Elite จะเป็นรุ่นที่ท็อปกว่า
อ๋อ Elite จะสูงกว่า
จะใช่ครับจะท็อปกว่าตัวนั้นก็คือจะมีชุดแต่งให้เหมือนกันแต่ในรุ่นของตัว Elite Edition เนี่ยก็คือเอาตัว GT Premium มาแต่งซึ่งเป็นตัวท็อปของรุ่น Pajero อยู่แล้วครับ
แล้วอย่างเช่นไอ้ไฟหน้าตัวนี้ครับไฟหน้าตัวนี้
มีให้เหมือนกันครับมีให้เหมือนกันตัวโปรเจคเตอร์ตัวไฟ
อ๋อมีให้เหมือนกัน
daytime แล้วพวกนี้เรามีให้อยู่แล้วเป็นพื้นฐานครับจากโรงงานเราพื้นฐานให้อยู่แล้วนะครับด้านหน้าเราแต่งให้มันดุขึ้นก็คือกระจังจะเป็นกระจังหน้าดำเสริมชุดแต่งเสริมความหล่อก็ตัวด้านล่างนะครับอันนี้ชุดแต่งจากโรงงานให้เลย
ตัวนี้ก็เป็นของ Ralliart
เป็นของ Ralliart ครับ Ralliart แท้
โอ้ก็จะมีโลโก้สติกเกอร์ติดอยู่ Ralliart แปลว่าตัวนี้ซื้อรถออกไปกลับเข้ามาก็มีอะไรแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ครับแน่นอนครับ
แน่นอนอะไรเหมือนเดิม
ตัวปาเจโร่ผลิตในประเทศเรื่องอะไหล่ไม่ต้องกลัว
อันนี้คือหนึ่งแหละที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาแล้วที่เห็นแปลกๆด้าน
ใช่ครับ ด้านข้าง
ข้าง
เสริมชุดคิ้วล้อ
ซึ่งตัวนี้รุ่นอื่นก็ไม่มีใช่ไหมครับมีใน Ralliart อย่างเดียว
ไม่มีครับตัว ใช่ครับมี Ralliart อย่างเดียวล้อดำตัวนี้เป็นแม็กขอบ 18 นะครับให้ล้อดำเลยบังโคลนบ่งบอกถึงตัว
18 ฮะ
Ralliart
ต่อมาก็เป็นอะไรครับพี่ตัวนี้
ตกแต่งด้วยสติ๊กเกอร์ครับสวยงามตัว Ralliart นะครับบ่งบอกถึงชื่อรุ่นติดตั้งให้จากโรงงานเลย
อันนี้ก็เอาเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยครับพวกชุดแต่งใช่
ครับ
ใช่ครับใช่ครับถ้าเป็นสีขาวมุกอย่างที่ผมบอกคือจะเป็นหลังคาดำพร้อมสปอยเลอร์หลังสีดำนะครับ
ไหม
หลังคานี่เป็นพ่นหรือเป็นสติกเกอร์ครับเนี่ย
ทำจากโรงงานครับพ่นจากโรงงานเลยได้ทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวหลังคาตัวสปอยเลอร์พวกนี้เราให้หมดนะครับด้านล่างเรามีชุดแต่งกันชนด้านหน้าแล้วใช่ไหมฮะแล้วนี้ก็จะเป็นตัวชายด้านล่างนะครับเป็นชุดเดียวกันตัว
ชิ้นหนึ่ง
Ralliart ของแต่งแท้จากโรงงาน
อันนี้จากโรงงานเลย
ภายในของตัว GT Plus นี่เป็นยังไงบ้างครับพี่
อย่างแรกก่อนเลยเนี่ยเบาะด้านคนขับก็จะเป็นตัวปรับไฟฟ้าตัวนี้ปรับได้ทั้งหมด8ทิศทางส่วนในเรื่องของการสตาร์ทรถแล้วก็มีตัวปุ่ม push start ให้กับลูกค้าพวกพวกระบบความปลอดภัยต่างๆแอร์แบ็กคู่หน้านะครับเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับตัวนี้เรามีให้หมดที่ปัดน้ำฝนเปิดปิดตั้งเองอัตโนมัตินะครับเรามีให้เป็นพื้นฐานเลยมี paddle shift ครับตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้หลังพวงมาลัยโดยที่ว่าเราไม่ต้องเอามือจับออกพวงมาลัยเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ
สตาร์ทให้แล้ว ครับ เกียร์ด้วยนะ ครับ ครับผม เกียร์ก็เป็นเกียร์
เกียร์8 speed ครับตัวนี้
8 speed แล้ว
ใช่ครับ8 speed แล้วนะครับ
Ralliart เนี่ยมีตัวขับ4ไหมพี่
จะมีเฉพาะขับ2ครับผม
อ๋อมีเฉพาะขับ2 อย่างเดียว
ในรุ่นคือขับเคลื่อน2ล้อครับ
แต่จริงๆแล้วสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าอะไรก็ให้มาครบแล้วนะ
ให้มาครบนะครับผม
จริงๆแล้วมันก็เพียงพอนะแล้วก็เท่ด้วย
พร้อมกับตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็ออโต้โฮนะครับช่วยในเรื่องของเวลาลูกค้าขับรถภายในเมืองใส่เกียร์เดินหน้ากดเปิดปุ่มนี้เราไม่ต้องมานั่งคอยเปลี่ยนเกียร์นะครับเหยียบเบรกค้างไว้รถก็จะทำงานในเรื่องของหยุดรถให้ได้เอง
ครับ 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 ขาเบรกไว้
นะครับเบรกค้างไว้
จับรถไว้ไม่ให้รถถอยหลังอะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็มาพร้อมกับตัว wireless charger นะครับลูกค้าสามารถสะดวกสบายชาร์จแบต
ก็วางได้เลย
วางได้เลย
แล้วก็เห็นมีไฟฟ้าใช่ไหมข้างหลังครับประตูหลังไฟฟ้า
ประตูหลังไฟฟ้าครับเป็นพื้นฐานของปาเจโร่อยู่แล้วครับเราให้ทุกรุ่น
ครับผม
อ๋อตั้งแต่ตัวเริ่มต้นก็มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ว้าวก็ดีนะ option มา
จริงๆแล้วตัว Ralliart เนี่ยมันก็ให้แทบครบแล้วนะเอาจริงๆแล้วครบแล้วนะมันไม่มีอะไรไปกว่านี้ละ
ครบแล้วอ่ะ คือเพียงพอต่อการใช้งานเนาะ
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าใครชอบ
ถูกต้อง
Ralliart อ่ะมันไปต่อได้คือ Ralliart แท้
จากโรงงานนะ
จาก
จากโรงงาน
มันก็จะมาคนละอารมณ์กับที่เราออกรถปาเจโร่แล้วไปซื้ออะไร
โรงงาน ซื้อไอ้นู่นไอ้นี่มาใส่
ไอ้นู่นนี่มาใส่มันคนละอารมณ์กัน
ใช่ครับ
เราสามารถพับเรียบได้เลย
เห็นไหมครับ
นะครับ
เบาะสามารถพับเรียบได้
ใช่ครับ
ก็ได้หลายฟังก์ชันในการใช้งานนะครับ
ในการใช้งาน
ทับทั้งขนทั้งขึ้นได้หมด
ใช่ครับแอร์ลาวปกติเรียบร้อย
ใช่ไหมฮะ แล้วตัวนี้มันไว้ใส่อะไรครับทำไมมันตุย
ในเรื่องของกล่องเก็บของครับตัวนี้ก็ในกรณีลูกค้าอาจจะมีของวางข้างบนปุ๊บอาจจะวางของชิ้นเล็กตรงนี้ได้นะครับ
อ๋ออันนี้ก็ยังเป็นยางอะไรอยู่
เพิ่มความเป็นตัวชุดป่ายางครับผม
ชุดป่ายางแล้ว
ก็สะดวกสบายสำหรับผู้หญิงเราใช้ง่ายๆครับ
ซื้อรถมิตซูมี service เรื่องของ
มีแบบช่วยเหลือฉุกเฉินไงมันต้องมี
ช่วยเหลือฉุกเฉินไหมครับสไลด์
มีครับผมมีครับเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ24
เห็นละ
ชั่วโมง
ก็คือดูแลอย่างดีแหละสำหรับ
24 ชั่วโมง
ดูแลดีใช่ครับ
mitsubishi ของเรานะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับพี่
ตัวนี้ก็
สำหรับรุ่นนี้นะครับจะมี1คือในเรื่องของการช่วยเหลือฉุกเฉินตอนนี้เราก็จะมีช่วยเหลือฉุกเฉินทั้งหมด5
ครับ
ปีเต็มพร้อมเข้าสู่บริการ PPI พวกน้ำมันเครื่องไส้กรองพวกนี้คือลูกค้าขับรถอย่างเดียวเราดูแลให้
ก็คือ5 ปีเนี่ยก็คือดูแล
5 ปีหรือ 100,000 โลนะครับก็คือลูกค้า
หมดเลย ขับอย่างเดียวเติมน้ำมันอย่างเดียว
ขับอย่างเดียวเข้าสู่บริการไม่มีค่าใช้จ่ายเราดูแลให้
ว้าวดีนะถือว่าดีมากๆนะขับอย่างเดียว5
ก็ดี
ปีหรือ 100,000 กิโลอันไหนถึงก่อนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ถ้าใครสนใจในของรายละเอียดเข้ามาคุยกับพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งได้
ครับผม
พี่หนึ่งโดยตรงครับผมได้เลยนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่ปูนะครับผู้จัดการสาขามิตซูรีพับลิกนะครับยังไงเดี๋ยวเราให้พี่ปูฝากสถานที่ไว้หน่อยนะครับเผื่อเพื่อนๆที่ใช้มิตซูเนี่ยจะแวะวนเข้ามาหรือว่ากำลังสนใจมิตซูเนี่ยอยากจะตัดสินใจซื้อรถหรืออยากจะได้ข้อมูลรถนะครับดีๆสถานที่กว้างๆเดี๋ยวให้พี่ปูแนะนำสถานที่นะครับ
ครับผม
ครับพี่ปูครับ
สวัสดีค่ะพี่สุมาลีนะคะ ชื่อปูค่ะ เป็นผู้จัดการฝ่ายขายมิตซูรีพับลิกค่ะ โชว์รูมของเรานะคะ อยู่ตรงรังสิตค่ะปทุมธานีติดกับม.กรุงเทพรังสิตนะคะ เดินทางมาได้ง่ายค่ะ โชว์รูมพร้อมศูนย์บริการแล้วก็อู่ซ่อมสีและตัวถัง แถมมีบริการเรื่องของ used car นะคะ ประเมินตีราคารถมือสองด้วยค่ะ ถ้าเกิดมาไม่ถูกนะคะ สนใจก็คือโทรเข้ามาสอบถามเส้นทางได้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 025162202 ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ปูนะครับที่
ค่ะ
ช่วยเอื้อเฟื้อสถานที่นะครับให้เราได้มาดูปาเจโร่ Ralliart แล้วก็ตัวสี่ประตูไททัน Ralliart นะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปูนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวไงเจอกันใหม่โอกาสหน้าว่าเราจะมา test รถรุ่นไหนอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
test รถรุ่นไหนครับ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับสยามรอคอยนะครับทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับแล้วก็ TikTok ครบ OnlyFans ยังไม่มี
TikTok เลย โอ้ยยังไม่มีหาอยู่
ครับผม หาอยู่ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ